สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงเว เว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  วันนี้พี่อองตองมา วัดค่ะ
วัดมงคลบพิตรค่ะ
วัดมงคลบพิตรค่ะที่จังหวัด ไม่รู้อ่ะ วัดไม่รู้ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัด
อะ
อนุสาวรีย์ อยุธยาค่ะ
ข้ามไม่ได้ก็เหยียบได้ ไม่เป็นไรลงมือเฉยๆก็ได้
องค์พระมงคลบพิตรหน้าตักกว้าง 9.55 เมตร ใหญ่มากเลยค่ะ
กลางสองเหรียญ
ค่ะหยอดตู้ไหนคะ
อยากได้สองเหรียญ
เอาไหมเหยียบไหม
อ่าเอาคนละกล่องเลยค่ะ
เอาขอเอาไปกล่องหนึ่งนะ
ต้องเสี่ยงครั้งเดียวยกมืออธิษฐาน ไหนอยากรู้แบบ ต้องเอียงหน่อยต้องเอียงหน่อยไม่ทำไม่ออกถ้าเราชี้ทำไม่ออกเอียงหน่อย
ดีกว่าไม่เคยออกเลย
อ๋อ หยิบก็ได้หยิบก็ได้หลับตาหยิบเลย
อยาก ตาหยิบเลยอยาก
หลับตาหยิบไปเลย
อยากเอ็ดดู เอ็ดดูดีกว่า รู้
แต่เขาไม่มี
ไม่เอาดีกว่า อะไรอ่ะไม่จริง จะดูฟังดีด้วย จับมันอยากจับได้ ให้พี่อังตอง
อ๋อค่ะ ตอง นี่ พระนี่คือพระพุทธรูปนะคะ ขายค่ะ
อยากได้เอาไปไว้หัวเตียงเลย อันนี้มาได้ไง ไม่เอา
หลวงพระมงคลบพิตรสำริดผล ดูจากด้านข้างนะคะ สูงมากแล้วก็ใหญ่มาก เราเดินกันต่อนะคะ นี่คือช่อฟ้าเอกค่ะ ทุกคนคะ นี่คือภาพ
เด็กๆมาดู ในอดีต เมื่อก่อนนะครับภาพก็จะเนี่ยวิหารก็จะเป็นลักษณะนี้เลย มันทรุดโทรมไปแล้วชำรุดทรุดโทรมไปแล้ว
แต่องค์พระยังเหมือนเดิมนะคะ
องค์พระยังอยู่นะแล้วเขาก็บูรณะ
ก็คือองค์เนี้ย
ใช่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 
มันถูกทำลายด้วยพม่าตอนที่เขารบกันค่ะ
ดูสิใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมีคนไปยืนบน องค์พระด้วย
ตัววิหารนะถูกทำลายแต่องค์พระยังอยู่นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันมันทราบได้ไงน้องสิงเนี่ย
อองตองมาดูสิ
ปัจจุบันแล้ว
100 กว่าปีที่แล้วนะคะ
อันนี้ประมาณ100
นี่
ปีที่แล้ว
2463 ตัวของอาคารชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะคะ มีการบูรณะแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ครอบของเดิม เดินต่อ อันนี้เป็นภาพสีนะคะ ก่อนบูรณะ แล้วก็นี่เป็นเริ่มบูรณะละในปีนี้นะคะ 2499 แล้วก็เสร็จในปี 2500 ปีที่ยายอ้อยเกิดพอดี แล้วคงสภาพนี้มาจนถึงปัจจุบันค่ะ
เอาตัวยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อันนี้น้ำท่วมใหญ่ปี 54 ค่ะ โอ้ อยุธยาท่วมหนักมากเลยนะคะ ปีนั้น
ดีนะดีนะเนี่ย
แล้วเขาก็บูรณะอีกรอบ
ดีนะเราไม่มาปีนั้นอะ
แล้วตอนยังไม่เกิดเลยค่ะ
แล้วจริงๆอ่ะ
<laughs> ยิ่งไม่เกิดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ โอ้ นี่คือเศียรพระนะคะ
เขายังติดกันเลยอ่ะ
นี่คือเศียรพระนะคะ ของเก่าค่ะ
นู่นนะนู่นเนี่ยเหยียบไปที
ค่ะ
มีทองกับเงิน มีทองกับเงิน
ทำไมนะคะ
มีทองกับเงิน
อ๋อมีทองกับเงิน นี่เหรอคะ
ที่มีไอด้วย อยากเล่นจังเลย
อะไรนะคะ
อยากเขียนแล้วเอาไป
อ๋อ ไม่รู้เขียนตรงไหนอะค่ะ
จริง จริงมาเขียนหนึ่งแผ่นต้องมาเขียนหนึ่งแผ่น
อ๋อตรงนี้ไง เดี๋ยวจะเขียนกันคนละแผ่นมีทองกับเงิน
เขียนชื่อตัวเองลูกของพี่ทองต้องเป็นสีทอง
อยาก เอาทองหรือเงิน
ปิงเป็นสีเงินเอาไหม
โอเคไหม
ปิงเอาสีทอง
เอาสีที่ชอบเลย
เขียนต่ำๆให้กันนี่
เขียนชื่อเลยค่ะ
มีไม่ได้
ตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวล้น
เขียนชื่อตัวเอง
โอ้ย
ผิดด้านผิดด้านเออ
สารานี้ เขียนได้เหมือนกัน มันต้องมาเลขเนี่ยโอ้
พี่ปิง
มันชื่อ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เขียนชื่อหนูอะ สติธรรมไงเนี่ยบ้านเดี๋ยวป้าจะจัด
สระ งู
สติธรรมนะเขียนเดี๋ยวป้าเขียนให้
ปอปลา
นี่นะนี่ สอเสือ ตา ติ
อ่า
ธรรมพอละ
อ๋อ
เอาละ
เก่งมากเลย โอเค ชื่อเล่นโอเค
แม่จะเบลอไหมอ่ะ
ไปแขวนเลยค่ะ แขวนต้นทองนะ แขวนเลยค่ะ สาธุก่อน สาธุ แขวนเลยกิ่งไหนก็ได้ โอเค เขียนเลย เขียนเลย เออ แขวนเลย โอเค
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
โอเคเขียนเสร็จแล้ว ไปแขวนเลยค่ะ
ใช้หัวมันมากเลยอ่ะ
เป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่รู้
แขวนกิ่งไหนก็ได้ค่ะ แขวนเลยค่ะ
แต่ตรงไหนก็ได้ลูกกิ่งไหนก็ได้
แขวนเลยค่ะ กิ่งนี้ก็ได้กิ่งนี้
ถึงเอาที่หนูถึงอ่ะอย่างนี้ก็ได้
ข้างๆอองตองก็ได้
เอาที่หนูถึงอ่ะตรงไหนก็ได้แขวนเลย
แขวนเลยค่ะ โอเค สวยค่ะ สาธุก่อน สาธุ สาธุ
ไม่ยุ่งกันไม่ยุ่งกัน เอาอย่างนี้
ก็มันก็บรรยากาศ
ถวายพระห่มผ้ามงคล บพิตรจุดละ100 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะ เข้าไปมองเข้าไปข้างในนี่คือวัดเก่านะลูก เจดีย์เก่าในสมัยก่อนประมาณ100 กว่าปีแล้ว
ไหน
ลองคิดดูว่าในสมัยเก่าเนี่ยจะใหญ่แล้วก็อลังการขนาดไหน นี่ขนาด100 กว่าปียังใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ลองคิดดูนะ นึกสภาพ นึกในอดีตย้อนกลับไป นี่คือประวัติของวัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง นับเป็นต้นแบบของวัดในพระบรมมหาราชวังในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ตึ๊ดยาวมาก
วัดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่คือโมเดลจำลองของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะคะ เป็นวัดนะคะ ในสมัยก่อนคือ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ตรงทางเข้า ฝั่งประมาณกลางๆเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเป็นในตอนที่เขาสมบูรณ์แบบตอนที่สร้างแรกๆเนี่ย เขาก็จะมีเจดีย์แล้วก็มีอาคารเนี่ยสลับแบบเนี้ย แล้วข้างตรงกลางเลยก็คือจะเป็นพวกโบสถ์วิหาร ใหญ่ไหม กว้างไหม
กว้างมาก พื้นที่ล้านเมตร
นี่คือแผนที่นะคะตองเราอยู่ตรงนี้ อัน
6เหรอ
นี้คือโค้งๆนี่คือแม่น้ำ อยู่รอบเมือง อันนี้คือเมืองอยุธยาในปัจจุบัน แล้วก็เป็นเมืองหลวงในสมัยก่อน นี่นะคะ เขาบอกว่าห้ามไปยืนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะคะ
มันไปยืนตอนที่เขายังสร้างไม่เสร็จ
นี่เป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์นะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างใน เพราะว่าเย็นแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายจาก ตรงรั้วกำแพงจะเห็นได้ว่าวัดในสมัยก่อนนั้นคือใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะกว้างมาก
กว่าเรา ไปแล้วก็เอาไปยืนบนยอด
ตอนนี้ตัวของเจดีย์เนี่ยยังคงสภาพที่มองเห็นเกือบสมบูรณ์นะคะ แต่ตัวของอาคารเนี่ยตอนนี้ไม่เหลือแล้วเหลือแต่เสา
จับ
ไหนลูก อ๋อ นกเขาจะหลับแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหลังของวัดมงคลบพิตรนะคะ ก็จัดสวนได้สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็มีห้องน้ำบริการด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นโซนขายของด้านหลังของวัดนะคะ ก็จะมีทั้งของกินที่เป็นสายไหม
ว้าว
เป็น signature ประจำจังหวัดอยุธยาเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องแต่งกายย้อนยุคนะคะ งานกระเป๋างาน handmade ของฝากเล็กๆน้อยๆของที่ระลึกค่ะหมวกสาน
อ๋อค่ะค่ะ
เยอะแยะเลย
ของเรา โอ้ยนอนเต็ม โอ้ยเห็นแล้วมันจะไม่เหยียบรถเราไหม
น้องช้างกำลังขึ้นรถกลับบ้านแล้วค่ะ ทุกคน
ถ่ายรูปแล้วส่งให้ตังหน่อยได้ไหม
แม่ถ่ายน้องช้างให้แล้วอ่ะ หนูจะถ่ายกับน้องช้างไหมอ่ะ
กลัวเหรอ
ให้อาหารช้าง ให้อาหารน้องช้างได้
ดูให้ตรงเลย
ปิงมาถ่ายหน่อยแล้ว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อดูให้พ่อจะป้องกันข้างหลังให้ อย่าไปล่อมันอย่าไปล่อมันมันต้องโกรธสิอย่ามายืนแบบนี้ อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพ่อดูข้างหลังให้ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้ก็ได้
งั้นอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้เลยหันหน้าไปหันหน้าไปหาแม่
No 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 no.
ตรงนี้มีให้อาหารปลานะคะ ในบึงนี้ก็มีน้องปลาเต็มเลย
วันนี้มาดูช้างสนุกมากเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย น่ารักจังเลย นี่ค่ะ พี่ปิง พี่ปิงกล้าเด้อ พี่ปิง พี่ปิงกล้านั่งไหม นั่งบนช้างอ่ะ กล้านั่งไหม
No no no
ทำไมอ่ะ กลัวเหรอ?